สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิดสุขูสู่คนเนาะ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อเนาะกาพบพ่อกับสว่างในเวลาตอนแรงพี่น้องเอ้ยเนาะสิเข้าหาโมงแล้วเนาะ มาหาน้องมะนาวอีกเก่าคือเดิมเนาะ พี่น้องทั้งเฮือนทั้งซานเพิ่นกะ ดีใจน้ำน้องมะนาวเนาะเฮือนเพิ่นกะ แตกต่างกับแต่ก่อนหลายเนาะ ฝนตกปีนี้ก็คือสีสบายใจเลยเนาะคือสีบริษัทเข้าไปในครัวเพิ่นแหละ ตอนแรกๆเนาะแดดส่องใบตองกล้วยคักเลยพี่น้องเอ้ย ลมพัดช่วยช่วยเนาะ พี่น้องนั่งเติมอยู่คักแท้นี่สบายดี
อืมไปดี
ไม่ได้ไปให้ไปหน้าบ่มื้อนี้
ไปมาแล้ว
มาเลยคือมาแต่เว้นแท้ อืม อาบน้ำได้บ่มื้อนี้
เอาเลย
บ่น่าถึงปากแดงปลอยอยู่
ไปขาย
ไป
มันเขาอันด้วยใบนะ
ขาย
ไปชื่อมันกับเขาไม่ได้กิน
จะมากินกับข้าวเอาเฮือนนี่เลยจะบริขายบ่
เพื่อนจะบุญขายบ่
จะได้บริขายมาทางนั้นตอนเมื่อพระสิเมื่อ
ไปเบิ่ง เออไปเบิ่ง
อืมมันมีของกินกับข้าวเห็นบ่
มาหาน้องมะนาวเพิ่นคือเก่าอ่ะสบายดีเด้อเนาะ
อืมสบายดี
โดยทางสว่างน้ำเด้อ
โอ้ยสบายดีสาบุญตานะมากับ
ไปบ้างได้กินนี่นะ
ข่อยมาแต่หน้าเจ้าผมคอยว่าสิออกเล่นอยู่หน้าเจ้า
สาบุญตาสาวลาย สามคนพี่น้องเลย
ข่อยว่าสิออกเล่นอยู่หน้าเจ้าเนาะสว่างข่อยว่าสิไปเบิ่งปลูกผักปลูกหญ้าฮอดไสแล้วว่าเพิ่นว่ามาแล้ว
แม่น อืม
เจ้าไปเฮ็ดหยังมื้อนี้น่ะ
ไป นอนตื่นในโคตรพัก
เอ้ยนิ่มน้ำก๊อกกันบ่
อยู่แล้วก็ไง
โดยโดย
หาหกขู่ ถั่ว
โอ้หลายเติบเนาะ
อืม
หากดีแต่ว่าน้ำเพิ่นแห้งได้ใช่ป่ะ
บ้านประกาศหมอกจะไผเกาะเนี่ยมาให้มันไอ้ไล่บ้านหมอก
แม่น เจ้าบ่ฮดคู่มือ
บ้านบ่ออก
เออ
บ่จักฮดคู่มือไหม
หดคู่มืออยู่
จักมือแหละ
ก็สองชั่วมือหรออันนี้บ่เห็นในมาเลย
เออผักผักกาด
เฮียข้าไปกิน
นกกินไปจ้าเฮ้ย
ปกติสิออกไวเนาะ
เขายันนกกระจาบกิน
จักดิ
เออ เป็นจังไรแซ่บัดนี้
สบายดีน้องมะนาว
อืมสบายดี
งัวน่ะเผาบ่คือฝังเมื่อวานนี้นะ
พัง
งอนพังบ่
พัง
อืม
อืมใกล้หวยพุ่นบ่
พังใกล้ห่วย
จับราคาไปได้บ่
อืม
หามมัน
ใช้รถ
อืม
เออจักคนหามนะงัวตัวใหญ่แท้
สามสี่คน
ป้าโธ่
จ้างเพิ่นบ่นะ
บริจ้างหาบัญชอยสิ
หาเพิ่นช่วยซื้ออืม
อืม โอ้ยไปเอาอันว่านั่นก็เด้อ
แน่ป่านนั้นบ่อยากหาหาเพิ่นก็มาอยู่
น้ำมะนาวมาฝากเพิ่นก่อน
อืมเพิ่นก็สิกินอยู่บ่น้ำมะนาวคือได้ยินข่าวว่า
น้ำมะนาว
กินได้เนาะ
คือว่าไอมื้อวานที่ข่อยเอาไปให้
ไอก็ไอบ่ได้ไอปานใด
อืม
เออข่อยเป็นห่วงคันว่าไอแล้วแม่นบ่ให้ได้สาว
มันถึงอย่างนี้แล้ว
อืม
ตาเอ้ย
อืม
ได้จักว่าอันสาลายเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ไปหน้าจนฮอดบ้านเนาะ
อืม
มันก็สิละลายเปื่อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
มาหนึ่งข่าวบ่
เพิ่นขายเพอบ่หันเพิ่นน่ะมันสิชื่อร้านใดน่ะ
ขาย
ซื้อห่านสาวลายนี่แหละห่านเอื้อยแล้ว
อืม
อืม
ใจได้
อืม หังคอยว่างอย่าพากินนะยำกรอบแกรบกรอบแกรบ เอฟ ซี เพิ่นว่าดูได้แต่อย่ากินน้ำแข็งเด้อ
ก่อน ดูได้ดูได้
<laughs> เพิ่นว่าอย่าให้น้องมะนาวยำน้ำแข็งหลายว่ะ
อืม
เพิ่นได้ยินเสียงบ่
เสียงดัง <laughs> ได้ยินเสียง
ข่อยก็เกรงใจเอฟ
อืม
ซี เนาะบางเทื่อซื้อน้ำมาฝาก
แมน
เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงยันน้องมะนาวอ้วน
แมน
เนาะบางเทื่อก็
อันนี้ซานี่คือสิบ่อ้วนเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่ามีหมกนาวเด้
เจ้าย่านบ่ได้อ้วน
ข่อย
บ่มันบ่อ้วนนี่เด้น่ะมันกินนี่
อ๋อ
จ้า
บ่อ้วนบ่นี่
อืม
เจ้าว่าเจ้าบ่อ้วน
เจ้าจะได้ซ้ำได้อีก
อืม
<laughs> เจ้าสาวซ้ำใดนะ
บ่
เจ้าสิเอาแปดสิบโลบ่
เจ้าสาวซ้ำใด
สำเจ้ายังบ่ได้อ้วนปานใดฮะ
อ๋อซ้ำข่อยบ่อ้วน หกสิบ
พอดีพอดีงาม
หกสิบกิโล
อืม
อืม
กว่าๆพอได้
เอาห้าสิบสามสิบหก
ติดแล้ว
โอ้
ติดแล้ว
มื้อใดน่ะ
ที่จะไปนั่นพุ
เอ
อุ้ยมันน่าสิ
เป่ายาง
อ
ขึ้นแล้วบัดนี้ เพราะว่าหุ่นเจ้าข่อยว่า
สองเดือนแล้วเนาะ
แม่น ไปติดตั้งแต่พุ่น
สองเดือนแล้ว ไปติดไม้แล้วกันบ่ตื่นบัด
แม่น
อืม
มื้อเช้านี่คือบ่ติดเบิ่งไปเอื้อนสาวกึมนะ
แม่น
บ่
ลืมบ่
อืม
ได้ติด
อืม
ลืม
ลืมติด
อืม
อืม
โอ้ยเนาะ
<laughs>
เพิ่นจะได้อ้วนกว่านี้อีกติ
โอ้ย
เพิ่นสิไปบ่เป็นแน่แต่นี่ยังยังบ่อยากเป็นแน่
อืม
หนักรู้สึกหนักขึ้นอยู่บ่ซะ
ก็ตื่นตัวก็ว่าตื้อก็ตื้อบ่ตื้อไปได้นะ
ธรรมดาเนาะ
อืมตุ้ยแห้งแล้วมันก็
เจ้าสิให้รู้สึกจนว่าตุ้ยน่ะป๊าดโธ่คนอื่นนี่จักสิว่า
ซ้ำเจ้านี่ เรายังบ่ซ้ำเจ้ายังบ่ฮอดหกสิบโลเนาะ
เออเราให้ซ้ำข่อยได้ชุมเจ้าอย่าเว้า
ส่ำใด
อืม
เรา เราให้ซ้ำข่อย
เออ
อืม
ซ้ำเจ้ายังซ้ำเฮายังบ่ฮอดหกสิบเนาะ
เออเอา
แสดงว่า
เจ้าอ้วนกว่าบ่
เพิ่นเห็นคุณสาวตานี่งามเพิ่นจะได้แบบนี้
เออจัง
เออ
แม่นบ่
แสดงว่างามเนาะเพิ่นจังจะได้ซ้ำข่อย
อืมพอดี
แต่
เออ
จ่อยอะไรก็แย่งย่างแล้ว
มียาตุ้ยบ่ฉันเนาะ
เอ้าว่าเย็นก็ย่าง
จ่อยอะไรก็
มาให้น้องมะนาวกิน
สว่าง
โอ้ยโพดโพอยากได้ซ้ำข่อยว่าซั่นยังบ่
อ่า
เออ
โตบ่เนาะอีกหกกิโลอ่ะ อีกหกกิโลเท่าข่อย
อืม กินฉันต้องเห็นหยังนั่งกินบนมือบนเว้นนี่
กินแนวอ้วนก็อ้วนแนวบ่อ้วนกินเบิดมื้อก็บ่อ้วนนะ
คุมื้อนี้ว่ากินข้าวก็จ้ำแจ่วจ้ำหยังไปลาง
อืม
เออนั่นแหละมันจังบ่อ้วน
มื้อ มันบ่อ้วนบัดนี้นะ
อ่า
มันบ่มีแนวกินข้าวเด้
โดย
อืม
เออ
มื้อเช้าบ่ได้ไปตลาดว่าสักคือเห็นไปอยู่
บ่คือแตะกี้เด้เพิ่นซื้อซี้นมาให้เนาะ
โอ้อยากอยู่บ่
จะอ้วนดีนะ
โอ้ยกินแต่ซี้นก็
ซีนเดี๋ยวนี้
อยากอยู่
บ่ได้อ้วนแน่น้องมะนาวเว้ยต้องกินมีผักนำแน่
อุ้ย ซีน ซีนกับโรคระบาดเนาะช่วงนี้
แม่นขนาดข่อยยังบ่กินช่วงนี้
แม่นชุกข่อยก็ยังมีแต่น้ำพริกปลาจังซี่ได้เดี๋ยวนี้น่ะ
ข่อยกินหน่อไม้กินผักบ้งไปข่อยก็ข่อยย้านโรคเด้
แม่น
บานอยู่
อืม
บานหน่อยหนึ่ง
โอเคแล้วซ้ำนี่แหละพอดี
อืม
<laughs>
กินแจ่วกินเกลือไปแหน่จังบ่เป็นพยาธิโรคา
แม่นเพราะว่าซีนมันคือเห็น
อืม
เนาะสว่างกิน
นั่นแหละ
อืม
จิหล่อกินแมงจีนูนอาหารบ้านเฮาน่ะปลอดสารพิษเด้
อืม
แม่น
เช้านี้ว่าสิไปซื้อมันขนุนบ่ทัน
เจ้าอยาก
อืมบ่
เบิ
บ่น่ะ
หลายๆหนึ่ง
ดก่อน
อืม
ขายทางไหนน่ะ
ถ้วยห้าพันถ้วย
ไปหา
ถ้วยห้า
ห้าพัน
พัน
พันบ่
สามถ้วยสิบ
โอ้ย
อืม
แตกบึ้มบึ้ม
ข่อยซื้อมาแล้วสามสามถ้วยเท่าห้า
เห็นบอกเขาถ่ายคลิปมื้อเช้านี่ป๊าดโธ่แม่งขนุน
อืม
อืมไปหาการเลยจ้ะตอนแรกนี่จะห่อนจ้ะออกไปชัก
ระบาด กรมขามหน้าเจ้านะลอง
เจ้าสิไปบ่
บ่มีใบแก่
เบิ่งเด้อ ลองเบิ่งแหละ
เอาใบแก่เนาะมันสิกินเนาะ
มันก็ใหญ่กกไม้เนาะใกล้ๆบริเวณนั่นแหละ
ใบมันอ่อน
มันบ่มันอยู่ในกกเต้าเขาจะว่ากกติ้วกกเต้า
อืม
อืม
กกตีกกเต้ากกลำไย
มันคือยังบ่อยากแซ่บปานใดบ่คือยังอ่อนอยู่
มันอ่อนบ่เป็นตา
อ่อนอยู่
อืม
กินหน่อย ก็ยังมันมันยังบ่มัน
แต่ว่าแต่กับ แม่นพอแก้ไปแต่อาหารบ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานั่นแหละ
แม่น
อืม
เพราะว่ากินงัวกินหยังก็ย่านว่าติดเชื้อเนาะ
แม่น
ย่านเลย
เฮาคนเฮาเฮาต้องกินเพื่ออยู่เด้บ่แม่นอยู่เพื่อกิน
กินเนื้อหมูปัจจันไขมันอบหัวใจบ่
แม่น
อืม
ก็กินบางเทื่อบางทีเอา
แต่ใครกูมีหนึ่งกิ้วเขาอีเนาะ
ใครอยู่บ่
อ่า
วันนี้หนึ่งเขาชีน่ะ
บ่มีหยังเลย
เออ
มาเขาไม่ชื่อบ่มีหยัง
เงินก็บ่มีว่าในถุงน่ะ
เงินนะ
อืม
เงินเมื่อไหร่ก็ไปตลาดนัดเช้านี่
อืม
ชื่อพอดีกินข้าวหนึ่งก้อยหูกล้วย
อืม โอ้ชื่อมือต่อมือเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ชื่อมีแต่ชื่อกิน
อืม
อืม
แสดงว่าเจ้ามีเงินกว่าเอื้อยได้นี่เอื้อยยังบ่ได้ซื้อ
น้องน้องเตอน่ะเราบ่ได้ไปหากินบ่ซะนาง
มันบ่มีได้กินเด้ บ่ได้ไปเลยนี่นะ
อืมเป็นอะไร
บ่ไป
ย่านบ่
บ่ได้ย้านแม่เพิ่นบ่ให้ไป
เอ้า
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
บวกไว้ยังอะน่ะ
ไปนำกันเบิดสามนี่กันแม่งไอ้หนูเนาะ
แม่นช่วยกันเนาะคันว่ามันได้หลายเจ้าก็ขาย
แม่น หาย
บ่อยากกะ
ชวนน้องเตอไปโลดดูอ่าดู <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยโลโลเด้ๆว่าที่เว้าหยังเด้บาดนี้ว่า
โอ้ยเนาะ โอ้ยดู
อย่าแต่หมูอย่าแต่หมูญาติเว้าบ่
ญาติญาติเว้าเร่ง
เว้าโลดซะ
เอาเว้าต่อเขาว่าบ่เป็นละบาดนี้
บ่ให้โอกาสเจ้าอีก
ฮัลโหลคมบ่
เออว่าสิว่าซั่นแหละ
เออ อ่าน้องเต้าก็ช่วยเพิ่นหาทางออก
เออซอยข่อยแน่ข่อยมึงแต่ข่อยติดอ่างไงมันแบบมันบ่ออก
เออ
อืม
โลโคมไปเพิ่นว่า
ตกใจแล้วน้องมะนาวว่าติโอ้ยเฮงมายังคำเว้าเปลี่ยนบ่ บ่
น้ำสีขาวบ่
ยัง
บ่แล้วเรายัดอ้วนสว่าง
น้ำเปล่านี่แล้วอืม
อ๋อเรากินน้ำละล่าได้น่ะ
เราบ่กินหวานเด้
น้ำเปล่าเด้อ
อืมก็บ่ได้กินได้น้ำนี่นะ
เบิ่งแต่หุ่นเบิ่งกว่าน่ะ
เออ
อืม
เพิ่นบ่อ้วนเด้อเพิ่นรักษาหุ่นได้เพิ่นเป็นผู้
พูดมันเป็นตัวใด
อืม
สาวเด้
อืม
เพิ่นบ่อยากได้หกสิบโลเพิ่นว่าเพิ่นสิ
แม่น
อืม
เอาสี่สิบห้าโล
เอาไปย่างเอาไปติดขายติเที่ยวไหลก็ดอก
เออ
เอาว่าติดขานี่ก็บ่แพ้จุข่อยดอกเจ้า
อืม
ดึงกายมันโปะด้วยน้ำหนักหลายแฮงหลายเด้ปุยปุยขึ้นเบิดว้าโธ่
อืม
เอ้มันขาดหัวโกนเนาะเขาว่า
แม่น
บ่ทันได้ห้าวขึ้นรถบ่
ให้เขาไม่ได้เพียง
อืม ไปซื้อบัตรเติมเงินเพิ่น
อืม
อืมเราสิว่าเต็ม
จักหน่อยเพิ่นก็มาหาเจ้าแหละสาวไลน่ะ
<laughs> เราสิมาเปิดใจเจ้าบ่จ๊ะว่าไปหาทายชาวสูตรได้เด่นเปิดใจอยู่บ่
เออ ให้เพิ่นเปิดอยู่บ่แหละ
เปิดไฟได้สิมามากอ่ะ
เอาบ่
เอาจักไผแล้วฉันสิว่าเปิด
ถามว่าว่าถามนี่ให้เปิดอยู่บ่แหละ คันว่าสาวไลถามนะ จะ
บ่บ่เปิด
เออบ่เปิด
เออแม่นความเราเนาะ
ปิดไว้เนาะ
อีกจักปีสิเปิดจ้ะ
อายุจักปีจักสิเปิด
เปิดก็มีคนมากดอก
แสดงว่าเว้าแบบนี้แสดงว่าอยากเปิดอยู่ได้นี่
ว้าย เออไผสิเว้าว่าบ่มีไผมัก
อยากเปิดอยู่ ไผสิไปคิดแนวนั้นเนาะสิบ่มีคนมักคนผู้จบผู้งามอยู่
ร้อยคนพันคนสิบ่มีบ่ผู้หนึ่งถึกตา
แม่นอยู่
แม่น
อืม สร้างเว้าหลาย
คนทั่วโลกเนาะ
เนาะสาบัว
แม่น
สบายดีสาบัว
สบายด
แล้วเราก็มาเปิด
ี
นี่เราไปเปิดใจเบิ
ใจชาว
คือบ่เห็นแต่เฮิงเลยไปไหนน่ะ
ดมื้อ
มะนาวเลยติ
เราไปหาเปิดใจ
ข่อยมาอยู่บ่แม่นข่อยมา
เราไปหาเปิดใจ
หาเจ้าอยู่แต่เจ้าบ่อยู่เลย
อืม
ถามเพิ่นดู
เจ้าเจ้าบอกเราโลดข่อยไปหน้าคู่มือเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
อืมไปหน้าคู่มือได้
อืมได้ได้
เออ
อืม
อันอ้อมแอมหมดอะบ่
อ้อมยังนะ
อ้อมยังอะนะ
เอ้าเถียงเราเด้คือว่าตอนนั้นคือ
อ้อมยังบัด
อ้อม
ว่ากับเจ้า
โอ้อ้อม
อ้อม
อ้อม
โอ้ยก็ว่าอ้อมอ้อมอย่างเด้บาดอยู่
อ้อมเถียง้
โอ ยเนาะ
อ้อมแอมหมดอะบ่
ที่ว่าอ้อม
ว่า
อ้อมแล้ว
หัวเนาะ
แต่ละคนนี่พอแล้วเนาะ
เดี๋ยวอ้อมงัวเราเมื่อวานนี่บ่เนาะ
เอ้า
อืมที่ว่าอ้อม
อืมก็เออนั่นแหละข่อยคิดว่าเอ้าอ้อมยัง
งัวตัวเดียว
อืมว่าตัวเดียวตายครับ
เออ ตัวพูดบ่นะ
อื ก็พูดยำคายบ่ออกให้เจ้าเอาซอยบ่
บ่ได้ตก บ่มีผู้กินไปพัง
เออแม่นแล้วข้อยเห็นในคลิปก็โอ้เนาะ
อืม
ก็เบิ่งคลิปข่อยบ่
บ่เบิ่งอันคลิปกับเจ้าลงอัน
เอ้า
โอ้
งวน
กำลังดีใจที่สาวาง
นั่นเด้
อืมกำลังดีใจที่ว่าสิซื้อน้ำไปกินอยู่
สิได้ยอดวิวแน่เนาะ <laughs> ใช่ใช่แม่ใช่ละ
อยู่ซั่น
อืมน้องเตยได้ทำมาด้วยละ
มาบ่ได้
อืม
อยู่ยากหนางัวก็บ่เห็นได้
เนาะ
ว่ามีอยู่ตื้อลงจอกมีเลย
อยู่ครัวสวนผักอีหยังหั้นแหละพังแหละ
น้องเจาะบ่งัวนะอย่ามันลุกขึ้นมา
อ่า บ่
บ่อย่ามาคอด
ยันมันมาคอดเด้
ฟังตื้นแท้บ่น่ะ
อืม
เลิกเติบ
ประมาณจักสามบ่ขันสามสามที่สี่นี่
อืม
อ่
เลิกเติบ
อื
า
มไผขุดซอยนั่นน่ะ
เขาว่าบูนเพิ่น
อืม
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 เขา
คันเผาบัดยันมันกระดูกกระเดี่ยวเนาะอืม
ผุยแม็กขุด กี้ลงคำมาเผาเผาให้มันเหี่ยมแล้วผ้าปาดทิ่ม
อ่า
โอ้คันดูปานนั่นก็เผาเลยเด้อบ่
ลงทิ่มลงพุ่นน่ะ
เผาให้มันเกรียมเลยแล้วเนาะอืม
ต้องว่าเผาแล้วสิมาเฮ็ดคือสิกินแท้เนาะ
โดย
ก็เฮาบ่อยากคั่วนั่น
อืม
แม่นบ่อยากให้มีกลิ่นมีหยังขึ้นมานะอืม
จังผัก แม่น คันดูปานนั่นก็ย่อยกินได้เนาะ
อันนี้เฮาฟังแบบอยู่ในอ่าห้วยเวลาน้ำรวดน้ำเล็ดจากไหลไปก็ไหลเนาะต่อไปหั้นนะ
เกลือน้ำรวดนี่น่าจะเป็น
บ่ไหล
บ่ไหลบ่
ซากบ่
อืม
โอ้อยู่อยู่
แหนนเป็นแหนน
ฟังเลิกเลย
แต่พังมันพี่บ่นะ
อืมแต่ฟังเทิงพี่
อืม
แล้วก็อื้อไว้บ่
คิดว่า
อือ
อืม
บัดเขาไปหาหน่อไม้เขาเล่นได้
เป็นผีงัวหลอกบ่
อืม
เอ้า <laughs> ซากว่าตะกี้ได้อืม
เออ
ไปหาเห็ดแล้วก็เห็นคุมแล้วก็แล่นหลัง
อืม
อืม
เจ้าได้สาวสาวางเจ้าเคยมีบ่
อืม
ว่าเรายันแต่กินมาเบิดซะว่า
เออแล้วอะ จักอันเหมือนแล้ว
อืม
เอออ้าวเพิ่นก็สิฟังคนง่ายแต่บ่
บ่บ่ฟังคนเฮาคิดว่าเอองัวมันก็มีวิญญาณสิไดอืม
เออ อืม
งัวก็มีวิญญาณสิได
ฉันบ่ ญาติวิญญาณงัว
อืม
ตั้งเขา
หมู ขึ้นมาแต่คุมบ่ไหวแล้วเฮ้ยเนาะน้องมะนาว
อืม
อืม
เจ้าเอาหยังแน่ใส่ให้เพิ่น
เจ้ายัง
บ่มีหยังเลย
อืม
โอ้ยันว่ามีข้าวปั้นหนึงเงินบ่สิบ่แม่นติ
เทื่อเพิ่นไปกับเกิดชาติหน้าเนาะ
บ่มี
ให้เป็นคนซะเนาะ
แม่น
ลำบากหลายทรมานซ้ำสี่ห้ามื้อเนาะ
เจ้าบ่บอกให้เพิ่นบ่ต้องคะนิ่งหยังเด้อคันว่าเกิดมาใส่เวรใส่กรรมก็ไปซะบ่เกินนาทีเดียวตายแอะ
บอกเพิ่นอยู่บ่
อืม
อืมบอกบ่เจ้าได้บอกบ่
ขนาด
บ่ได้บอก
ตายเอง ขนาดมาน้อยข่อยน่ะหุดดินดินตึกสองสามมื้อบ่ตายแม่ข่อยบอกว่า
อืม บ่ให้ห่วงบ่
คันมีบาปมีเวรก็ให้ไปซะบ่ต้องใส่เวรไปแสดงว่ามาใส่เวรใส่กรรม
โอ้
อืม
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 อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น
<laughs> แต่ว่า
ว่าบ่อยากเชื่อก็เชื่อบัดเราบอกว่าตาย
ว่าก็เชื่อได้เนาะแม่นอยู่
อยู่สามสี่มื้อ
แต่งัวน้องมะนาวนี่ได้ได้หามือพอเนาะ
อืม อืม
อืม ทรมานนี่ดีเรา
มื้ออื่นนี่ห่อข้าวต้มมื้ออื่นนี่เนาะไก่ยำโอ้ยเนาะไปต้มเบิดมื้อได้เจ้าเนาะ
อืมบ่ต้อง
ต้มซอยเด้อ
ไปอยู่
สันสิไปกินตำบักหุ่งระวังเด้อกินหลายนะ
อืม ข่อยก็มานี่ได้มื้ออื่น
อืม
เจ็บท้องได้กินได้บัดกินน้ำเย็นน่ะโธ่มันบ่ได้ดีเด้ห่ะ
แม่น พุดปิดพุดปิดได้เพิ่นติ
สิเบิ่งเจ้าดิกุ้งไก่เด้อ
เอ้า
เอ้า
ข่อย <laughs> ข่อยสิเล่นไปหยังข่อยฮู้แต่ว่ามันเบิดแล้ว
เออ จะบุตาเจ้าดินบ่
ข่อยเคยเล่นอยู่แต่ว่ามันเสีย มันบ่ได้คืนมาดอก
อืม
จ้างว่าถ้าสิไปเบิ่งดินกุ้งไก่ว่าซั่น
บ่เอาแบบนั้นเนาะต้องไปซอยเพิ่นต้มข้าวต้ม
อืม
มันบ่แม่นงานที่เฮาสิเล่นเด้มันใกล้เฮือนใกล้เฮือนเคียงว่า
อืม
เล่นไปก็เสียซื่อๆมากุ้งไก่น่ะ เห็นบ่ล่ะคนได้บ่มี
เพิ่นบ่ได้บอกว่าต้มบ่ต้มซอยนะ
บ่ได้บอกบ่
อืม
เอาเพิ่นบ่ได้มาแผ่บ่ซะ
ข่อยแน่บอกเจ้า เราแพ้อยู่หรือว่า
อืม แพ้อยู่
อืมแน่นั่นแหละไปแล้วแหละเนี่ย
บ่บอกก็เฮาเฮือนใกล้กันเฮาไปเอง
แม่น เราก็เกรงใจเจ้าอันแน่เนาะอืม
แม่นเพิ่นเห็นเจ้าบ่สบาย
อืม
อืม ยันว่าอยากหลับอยากนอน คืออาการเจ้าหั้นแล้ว
แม่น
เจ้านอนบ่ซะมื้อนี้
อืม นอน
อ่านดี
นอนกูมื้อ
อ่า
อืม
อืม
บัดไปต้มข้าวต้มบ่ยันบ่ได้นอนเนาะ ก็
ลายพอได้อยู่นั่งนำหมู่แล้ว
เออเจ้าต้มจะได้จะหน่อยก็มานอนแล้วก็ไปสิได้
อืม
ได้อยู่ อ่าถามได้แม่สว่างอันนี้
ซั่นให้น้อง ให้น้องเต๋อไปเนาะ
ถามนะข่อยบ่ได้มีแนวถามมีนางฟังเจ้าเว้าอีแหนะ
อ๋อบ่ได้มีแนวถาม
เออเขามาดินชื่อ
อืมเจ้าของไหนมาฟังคำเว้าข่อยเนาะนี่
อืม อืมฟังคำเว้าหวานๆของเจ้าดีแล้ว
โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกของข่อยนี่
<laughs> จักแล้วถึงอยู่ เนาะน้องมะนาว
ถามน้องมะนาวว่าผิดหรือถูกกันเนาะ
เราก็สิเป็นหยังเราก็นั่งอยู่เนาะ
อืม
นั่งอยู่อะ
เออ
นางอยู่ที่แล้วนางขำเมาปันนกเจ้านกย่างที่แล้ว
อืม
<laughs> นกย่างนกเจ้าติ
อืม
นั่งขมุกเขาเมาบ่ <laughs> ม่วนบ่เพลงนี่กันนะ
ม่วน
ฮะ
เพลง
ก็ฟังอยู่
อ่า
นกเจ้านกย่างกันนะ
อืมบ่ลองถือแนวเก่าเนาะ
ม่วนอยู่เนาะ อืม
ว่าแนวเก่าอ่ะ
เอานั่งขมุกเขาเมาเลยติ
อืม
แต่ก็จบก่อนเลยเนาะเฮาก็ฟังจบก่อนนำเพิ่น
<laughs> เออ บ่จบแล้วก็บ่ได้ยอดวิวแล้วเนาะ
แม่นช่วยๆกันเนาะอุดหนุนกัน
ช่วยๆกันมันก็ม่วนแน่ ออกใหม่ได้เลยเพลง
ปะปนกันไป
ฟังไปฟังไปฟังมาก็อยากหัวเพิ่นแหน่ว่าแต่คำเก่าเนาะ
เพิ่นก็ได้ <laughs>
อ่าเปิดเสียงตู้ได้บัด
เสียงตู้แล้ว
มื้อแลงเพิ่นก็
ทางในสิตู้
มื้อแลงเพิ่นก็ซุ่มเคยได้มื้อแลงนี่เนาะ
จากทางใดก็บ่รู้
โลงเขาไปจักบ่
มีบ่บ่มี
มีดอกบ่
ยัน
นะ
ลงสิได้นะ
ว่ามี
ดอกแห้งบ่อยากมีหรอกเนาะ
บ่มี
บ่มีนะว่า
อืม
ตู้ไผซะ
หืม
เดี๋ยวเอ้ยสิไปถามเบิ่งให้เด้อเรื่องไผ บัดเมื่อก่อนสิแวะไปถามเบิ่ง
ตู้ก็เปิดดินเปิดหัวไปแล้วมันบ้านถ้ามันเงียบเขาก็เปิด
เพิ่นซ้อมไว้ ซ้อมไว้ใกล้ฮอดสงกรานต์เด้
อืม
ลองไว้เครื่องเสียง
แม่น
ถ้าว่ามันเป็นหยังเพิ่นก็สิได้ซ่อมแปลงทัน
คิดหยัง
มันสิหยัง
คิดฮอดงัวบ่
อืมมันตายไปแล้ว ที่ใดก็บ่ได้คืนมาเนาะ
มันตายแล้วจังว่าคิดฮอดบ่น่ะ
ก็คิดฮอดมันอยู่
อืมนั่นแหละ มันก็ยาเพิ่นแล้วเพิ่นไป
อืม
สบายแล้วเนาะ ถามได้ไหมสลาย
มาเห็นหน้าน้องมะนาวก็อิ่มอกอิ่มใจเด้
อืม
เนาะ
ยิ้มไปยิ้มมากับพ่อเบิ่งอยู่เนาะ
อืม
แม่น
บางคน เอฟ ซี เพิ่นว่าเออขอบคุณหลายๆเด้อประทายน้องมะนาวให้เบิ่งว่าได้อืม
แม่นเพราะว่าเอฟ
เฮาก็
ซี เพิ่นก็
โดย
ยังติดตามเจ้ายังอยากเบิ่งเจ้าอยู่เด้
แมน บัดเฮาก็ดีใจได้ผู้มาถ่ายนะ
แม่นเพิ่น
อืม
เนาะ
ก็ติดตามความขยันดุหมั่นของเจ้าว่าเป็นจั่งใดหั้นน่ะชีวิตการเป็นอยู่แต่ละมื้อ
โดย
บ้านประกาศบ่เห็นพอไหน
เอ้
อืม
บ่เห็น
า
จักสิแม่นหยังไปน่ะ
พ่อต้น มัน
ต่อบ่เนาะ
ของกินน่ะ
นกกระจาบบ่เนาะ
บ่แม่นย้านว่ามุดเนาะ
กินบ่นกกระจาบ
แนวอื่นเด้แนวอื่นออกบ่
ขออย่ามันผักในผักเก่า
แนวอื่นออกผักหอม
โอ
เลยแต่บุญตา
ก็ออก
้ในผักเก่าแล้วมันบ่ออกเนาะ
อืม
อืม
เอาไปบกและฝุ่นน่ะ
ยัง
เอ้าพักจนนั่นยังบ่ไปอยู่เนาะ
เอ้าหาไปแล้วแม่แต่ละมือน่ะ
มื้ออื่นว่าสิหาบอยู่
มึงข่อยสิมาลักเอาก็
กองโจโก้อยู่เนาะเนาะ
หลายก็เรียกกระโดด
แม่น
มันสิหามื้อใดก็อยากกินเจ็บมันคันนี่
บ่ได้คอได้สิลักเอาโลดได้
สดโจโก้อยู่
หืมเจ็บ
มันสิแบกมื้อใดมันคันนี่นะ
ช่างว่าแท้
ไปเฮ็ดหยังคือคัดนะ
หาบเอาโลดแหละ
หาบมาบ่
แม่นเราบ่ต้องแบกเราหาบโลด
ให้น้องเตอเด้อเบรก
เออเตอแบกก็ได้มือละครึ่งสอบเนาะ
แม่น
หาบไปใส่หน้าเฮานำมาแล้วกองไว้แบบเวลาปลูกข้าวปลูกน้ำเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มีหน้าทงหน้าทามปลูกเอา
หรือว่าเจ้าสิไป ยืมรถลุงคำเจ้ามาแก้เอาผาเดียวรถยืมรถ
นี่ตือครับเป็นบ่
บ่เป็น
ซื้อน้ำมันใส่ให้เพิ่นน่ะ
กับบ่เป็น
อ๋อบ่เป็น
เอ้าสิยากไปซั่งเจ้าก็จ้างเบากือกันเด้
อืม
แม่น
เอ้าตักเต็มกระสอบแล้วก็จ้างเราคือมื้อนั้นได้ไปแกงงัวเรายังแก
อืม
แม่น
อืม
อืม
สาวสามสิบเด้เจ้าเป็นคนตักให้เพิ่นแก่อย่างเดียวเพิ่นก็น่าสิช่วย
บ่ยากเลยนะเว้ย
อืม
แม่น
แต่เฮาคันว่าเฮากล้าหาเพิ่นบ่แม่นว่าให้เพิ่นมา
ไอ้เพิ่นมาช่วยเพิ่นก็บ่ฮู้แล้วว่าขี้ฝุ่นเฮาสิเอาไปหน้าหรือบ่เอาไปเนาะ
แม่น แม่น
เราต้องปรึกษาหาเพิ่น
เบิ่งเบิ่งฮอดเดือนหาหกก่อนฟังเบิ่งได้ไถก่อน
เดือนหายังควงหน้าเนาะ
อืม
เอาคือเก่าได้รถไถกับน้องเตอขับบ่เป็นไผสิขับให้เนาะ
ฟังเบิ่งกระดาษมันเฮียนกระดาษมันเป็นเด้ค่ะ
บ่ค่ะถ้ามีมันต้องเป็นสาหร่ายเนาะสว่าง
อื
อืม
ม
แม่น
เพราะว่าคือของคนอื่นก็บ่กล้าจับแม่นบ่เรื่องของเพิ่นเฮาเป็นเคยเด้
น้องมะนาวยังคล่องอยู่บ่เรื่องรถไถนี่
รออีกสองเดือนเนาะ
คือได้ยินน้องเจ้าเว้าว่าบ่บ่อยากเฮ็ดนาว่าซั่นน้องแอมได้รถไถก็บ่เฮ็ดดอกนาว่าซั่น
อืม
สร้างว่าแท้
แม่นบ่
จักมัน
บ่เฮ็ดก็อย่าเราได้เนาะ
อืม
เราก็ไปหาเงินปกติของเราแม่นบ่ อ๋อ เฮ็ดแล้วแหละพอได้มีข้าวมีน้ำ
น้องคนที่สองงามคือเก่า
พอได้ข้าวได้น้ำกินเนาะพอไปซื้อข้าว
แม่น
ซื้อข้าวสอบหนึ่งก็ป๊าดโธ่
อุ้ย
เจ็ดแสน
แพงขนาด
คือเห็นว่าได้ข้าวหลายสอบแท้น่ะ
สี่ชอบ
ป๊อ
สี่สอบสอบละเจ็ดแสน
ดโธ่
ชอบละฮะหกแสนปลาย
อ๋อหกแสนปลายบ่ป๊
อ๋อ
สอบละพันเลยนะสอบละพันบาท
าดโธ่เพื่อนเพิ่น
ในน้องมะนาวย่างคือตุนชีว่า
เดี๋ยวสิรู้
เอาเฮือนใหม่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เออ
แม่น
ตุ่มตุ่มอยู่
<laughs> ไผเป็นอะไร แม่ใครนะบ่
เพิ่นเป็นหยังอะนะ
จักมันละ
เอ้าเราบ่ค่อยอยู่ดีเด้อ
อ๋อ
ออดๆแอดๆเราก็ได้
อืม
คอยขึ้นลงเด้อคันใดแฮ่งบ่ดีซ้ำเอาคันใดดีแล้วแต่ว่าอันนี้นะ มองตีนเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
วันนี้
แม่น
หลายบ่
บนบล็อกนะบ่
แม่นเราต้องขุดคุ้มเนาะ
อ๋อ
อืม
จัดใหม่เนาะเตียงใหม่
อืม
จังหน่อยฝนตกนี่มันไปไล่ใหม่ได้บัดนี้
แม่นเพิ่นเราต้องเอาบล็อกห้องเลยหรือว่าเทปูนเนาะ
แม่น
เป็นร่องอะนะเป็นอันนี้เลย
แม่นหยังบัดนี้เสียงก๊อกๆแก๊กๆแท้บัดนี้
บ่ได้อันเกียนนี่เด้
เนี่ย
น้องเตยอยู่เพื่อนว่าน้องเตยได้นี่ติ
ต้องเกียนทั้งนี้เด้
หมาน้อยบ่
เอาน้องตืออยู่อยู่ใด
มันยังสะบัว
เฮ็ดให้เพิ่นด้วยสาบัว
บ่เกียน
เออ
เกียนให้ยังอะ
เรียนง่ายๆนะ
ตัดปลายเอามันจังตั้งได้ดี
เออ
เอ
เด้
อ
อ๋อเตอ
ตัดปลายออก
สุดยอดเลยสาบัวนี่ไอเดียดีมาก
มันไม่ปลาย มันไม่ปลายมันก็อยู่ยากกันว่าเฮ้ย
ว้ายมาหน่อยชอบเบิ่งข่อย
อืม
สร้างว่าอะไร
โอ้ อืมไปจ้ะเฮาโอ้ลมหลายแล้วเนาะ
เนาะให้
อืม
แม่น
สาวบัวมานั่งเล่นน้ำน้องมะนาวต่อเนาะกับสาวไล
แม่นแม่นเฮาก็สิได้เมื่อเลยล่ะเด้อ
อืมสบายดีเด้อ
อ่า
สบาย
โอ้ยสบาย
สบายด
สบายีดี
ดีอยู่ดีมีแฮงเช้าไวๆทั้งแม่ทั้งลูก
อืม อืม
โอเคเนาะพ่อ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แห้งคือกันเด้
พี่น้องสำหรับคลิป
สุขภาพแข็ง
อบัดนี้
นี้ก็
แรง
อยู่ดีมีแรงคือกันเด้อ
สว่างศิลาไปพร้อมกับดอกมะนาวเนาะสบายดี
โดย แม่น